โอเคนะผมก็ต้องขอกล่าวโอโฮยกาสมัตมินาซังโกนิจิวะกันด้วยนะครับผมชื่อ startwo นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on กันนะครับผมก็เป็น add-on Naruto นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว add-on กันนะครับ ก็ห่างหายกันไปสองสัปดาห์เลยนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากเอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมผมติดสอบนะครับอ่าแล้วก็เอ่อติดงานนะผมก็คืองานเยอะนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังทำไม่เสร็จหรอกนะครับ ก็เออเป็นมันไม่เป็นไปตามอย่างที่ผมคิดไว้นะผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรามารีวิว add-on กันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เรามาดูกันนะครับอ่าก็อันนี้อันแรกนะผมก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น Stone Sword นะครับผมก็ถ้าเสียงขัดขัดก็ต้องขอเอาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้พูดกันนานเลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปโคตรนานเลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมขอปรับเอ่อเวลาก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อดาบหินนะครับ อ่า ดาบหินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เท่นะ ผมว่าโคตรเท่อะถือแบบนี้ผมโคตรชอบอะการถือแบบนั้นแม่งโคตรเท่อะทุกคน อ่า แล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็น Iron Sword นะครับ Iron Sword ก็จะเป็นดาบอันนี้นะครับ อ่า ดาบที่ผมถือต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็น Iron Sword นะครับ อ่า ก็เอาไปเล่นกันได้นะ เห็นไหม นี่ครับ อ่า ก็อันที่สามก็จะเป็น Diamond Sword นะครับ Diamond Sword ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Stone Axe นะครับ อันนี้จะเป็น Stone Axe ก็เป็นที่ขุดนะครับ ที่ขุดหินนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Iron Axe นะครับผมก็จะเป็น เอ่อ ที่ขุด ที่ขุดเหล็กนะครับ อ่า ที่ขุดแบบเหล็กนะครับ ส่วนอันนี้นะผมก็จะเป็น Diamond Axe นะครับ อ่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่า damage มันเบากว่าดาบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ pickaxe นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะผมก็จะเป็นอีก option หนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะครับ มา ก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อ่า ไม่ใช่นี้นะครับ นี่ครับ ก็เราก็หยิบมาเลยนะครับ อ่าก็ เออจะเป็นชุดนะครับก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ให้ดูกันนะครับอ่าก็เข้ามาที่วิดีโอก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่เอ่อมุมมองบุคคลที่สามนะครับ หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคผมก็มากันนะครับอ่าอันแรกนะครับอันแรกก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ซึ่ง ถ้ามันแปลกๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับคือชุดมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เออผมไม่มีเออ ผมไม่มี skin นะครับอ่าถ้าใครอยากทำให้ก็เออสามารถ ทำให้ได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดดาวน์โหลดมานะครับอ่าโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นเออ เชน นะครับ อ่าก็มาดูกันนะครับอ่าก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดอาจารย์คาคาชินะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าชุดอาจารย์คาคาชินะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นชุดของซาสึเกะนะครับ อ่าชุดของซาสึเกะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่าชุดซาสึเกะเท่นะผมผมว่าชุดซาสึเกะโคตรเท่อะสำหรับผมอะ แล้วก็อันต่อไปครับก็จะเป็นชุดเออถ้าผมจำไม่ผิด ชุดอาจารย์ลีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีบอกนะ อ่าโอเคผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นของชุดนารูโตะนะครับ อ่านารูโตะก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็จะมีคัมภีร์ห้อยอยู่ตรงแขนนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า ชุดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ การเสกกันนะผมการเสก option ของ เอ่อ ของ mod นะเอ่อของ add-on Naruto กันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อ่า โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ กดเข้ามาที่ตรงแชทนะครับแล้วก็เขียนนะครับนะครับอ่า ฟังก์ชัน อ๋อตัว N พิมพ์ใหญ่นะครับ นารูโตะนะครับ อ่าโอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอ่อการเสกนะผมฟังก์ชันของนารูโตะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เรากดออกไปนะครับอ่า กดออกมาและปรับมุมมอง third person third person นะครับ อ่าแล้วเรามาดูทีละอันกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อนารูโตะนะครับผม อันนี้จะเป็นของนารูโตะนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสีบั๊กก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมอ่าก็ จะมีบั๊กนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่า อ่าก็จะประมาณนี้นะผมก็จะติดสถานะ speed speed V นะครับผมแล้วก็ Strength V แล้วก็ Jump Boost V นะครับแล้วก็ Resistance ไอ วี นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วเรามาดูของเอออิทาชิกันนะครับ อ่า คือ mod เนี่ยมันอาจจะบั๊กนิดนึงนะครับผมซึ่ง ของใครถ้ามันไม่บั๊กเนี่ยมัน จะเป็นเออลูกตานะครับผมอ่าของผมมันบั๊กนะ อ่าแต่ของเออของคนอื่นอาจจะไม่บั๊กนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าก็ต้องเออ ขออภัยกันนะครับผมเพราะว่าเออตัวเออเวอร์ชันของผมอาจจะไม่รับรองนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นซัก ซาสึเกะนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นผมของ ซาสึเกะหรือซากุระวะแป๊บนึงครับ โอเคอันนี้ของจะเป็นของซาสึเกะนะครับ อันนี้จะเป็นของซาสึเกะนะครับ แล้วก็เออมาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกตานะครับเนตรนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ติดสถานะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นของซาสึเกะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะบั๊กนะครับ อ่าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่มันบั๊กนะ อ่าโอเคก็มาดูอันต่อไปกันนะครับ เอ่อลิชเกนนะครับ อ่า ก็จะเป็นลูกตาประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูอันนี้กันนะครับผมของ เอ่อตัวทรายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อข้างหลังนั่นจะเป็นทรายนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคาคาชินะครับผม ทรงผมของเอ่อคาคาชินะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าบางอันอาจจะบั๊กนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ อ่าพูดครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วเลยครับผมก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่าผมอาจจะ เอ่อ ลงอะไรพลาดไปก็หรือเปล่าหรือเวอร์ชันของผมอาจจะไม่รับรองนะครับ อ่าก็มาดูอันต่อไปครับอันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับผมซึ่งก็บั๊กเหมือนเดิมนะครับ คือ random bug หรือหรือว่าอะไรนะฮะ อ่าก็มาดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวผมขอเอาออกมาก่อนนะครับ อ่าก็เราจะไปแบบทีละอันเลยนะครับ อ่าก็มาดูอันต่อไปก็จะเป็นชุดของเออของนารูโตะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเอาชุดนี้ออกก่อนนะครับ อ่าก็จะเป็นชุดของนารูโตะนะครับอ่าเป็นไงครับ อ่านี่ครับโคตรเท่นะครับก็จะเป็นชุดของนารูโตะโหมดเซียนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ชุดของแสงอุษานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุดของแสงอุษานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าชุดของแสงอุษา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เออเนตรวงแหวนนะครับ ก็บั๊กเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเนตรอะไรนะครับผม ถ้าใครรู้ก็ เออบอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นทรงผมนะครับ ก็จะเป็นทรงผมของนารูโตะนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ๋อ ก็จะเป็นสตาร์สัญลักษณ์ ของโคโนฮะนะครับ อ่า ก็จะประมาณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตาสัญลักษณ์ของซากุระนะครับ อ่า คลิปนี้โคตรเรียวเลยนะผมพูดเลยเลยนะครับ ก็ ลงเสร็จก็รีวิวเลยนะครับผมก็คือถ้าคลิปไหนนะครับผมผมพูดติดติดขัดขัดๆนะครับผมก็คือคลิปนั้นนะครับ คือสดๆเลยนะครับผมไม่มีการเตรียมอะไรเลยนะครับผมไม่มีสคริปต์เลยนะครับ อ่าโอเคผมก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นเอ่อเทสเกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนตรเหมือนกันนะครับ ผมจะเป็นเนตรสีฟ้านะครับ อ่า ก็จะเป็นเนตรสีฟ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของซาสึเกะนะครับ ผมเป็นผมสีทองของซาสึเกะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีหรือเปล่านะครับ เออซาสึเกะอาจจะไปร้านย้อมผมมาก็ได้นะครับ ผมใครจะไปรู้นะครับ อ่า ก็มาดูต่อไปครับ ก็นี่ครับ ก็จะเป็นผมของอาจารย์คาคาชินะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว add-on ของ Naruto นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่า ผมผมพูดไว้เลยนะครับ ว่ามันสุดยอดจริง ๆนะครับ คือ มีหลายอย่างเลยนะครับผมที่แบบโคตรเท่นะครับ อ่าก็ มันยังมีอีกหลายเอ่อฟังก์ชันนะครับผมก็สามารถเอาไปเลือกพิมพ์กันได้นะครับผมอ่าก็ เราลองมาดูกันนะครับผมฟังก์ชันนะครับ อ่าเราก็สามารถพิมพ์ไปได้นะครับผม นี่นะครับผม อ่าอันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งอันนะครับ อ่ากาละ เอ่อคา บา ไม่ใช่ นะครับ คาบานะครับ แล้วก็อันนี้ครับคาบาคานะครับ อ่า อันนี้ก็นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ว่า เออ อันนี้จะเสกได้ทีละอันนะครับผม แต่ว่าถ้าเอาให้ง่ายเลยนะครับผมก็เขียน เออทับฟังก์ชันวรรคนารูโตะนะครับ อ่า แล้วก็ เออจะมีพวก spawn on spawn ด้วยนะครับผม ผมลืมพูดไปนะครับ ก็จะมี spawn spawn ด้วยนะครับ โคตรเท่นะครับผมอาจารย์คาคาชินะครับนี่ครับ อาจารย์ไว้ไหนครับ อาจารย์นี่ครับ อาจารย์คาคาชิของเรานะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี spawn นะครับ ทุกอยู่ทุกที่นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันต่อไปนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็มาดูอันต่อไปกันนะครับ นี่นะครับ ก็เออไหนเอ่ย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ซาสึเกะเหมือนกันนะ ผมผมสีขาวนะครับ อันนี้ก็เนตร อันนี้ผมบั๊กนะครับ อ่า อันนี้ก็บั๊กนะครับ อ่า โอเคนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามัน ว่ามันจะมีไข่ spawn อยู่หรือเปล่านะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราลองเลื่อนดูกันนะครับ ก็จะมีไข่ spawn อยู่สี่ฟองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีไข่ spawn อยู่สี่ฟองนะครับ เออที่เหลือก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเลื่อนให้ดูนะครับ เอ่อ ไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อ ในช่องเสกของนะครับ ก็จะมีแค่ชุดที่เปลี่ยนแล้วก็ดาบที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีไข่ spawn นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของซาสึเกะนะครับ นี่ครับผมคือซาสึเกะก็จะเป็นผมสีประมาณนี้เลยนะครับ แต่ของผมมันบั๊กนะครับ อ่า โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าชุดของซาสึเกะนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของชุดเอ่ออาจารย์คาคาชินะครับ อ่า ที่เราได้เห็นไปนะครับ ก็มีเสก spawn อยู่เอ่อแทบจะทุกที่เลยนะครับ อ่า แล้วเราจะมาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของการะนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของชุดของการะนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของนารูโตะนะครับ อ่า นารูโตะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ add-on นี้เนี่ย เอ่อ อาจจะยังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า เอ่อ mod ตัวนี้เนี่ยเพิ่งสร้างมาได้แค่สัปดาห์เดียวนะครับผมก็คนโหลด เออเอาไปใช้เอาไปรีวิวก็ตอนนี้ก็ เออค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว add-on นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางของเจ้าของช่องไว้ให้นะครับผมถ้าใครเอออยากติดตามข่าวสารอัปเดตนะครับผมของ mod ตัวนี้นะครับผมผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสายโยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ไปดูวิธีการลง mod กันเลยครับโอเคนะผมก็มาถึงวิธีการลง mod กันแล้วนะครับผมวิธีการลง mod ก็เออให้ทุกท่านนะครับ กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ที่เอ่อใต้ description ของผมนะครับอ่าก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากนั้นพอทุกท่านนะครับกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนครับกดเข้ามาที่ ex File Explorer ครับ หลังจากนั้นปัดขวาเนี่ยคือมันเท่มากนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการลง mod นะครับผมก็เออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิว add-on อะไรก็ต้องมารอดูกันนะ ช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะลงสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับผมอ่าผมอาจจะลงสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ติดงานนะครับผมถ้าวันไหนนะครับผมเออไม่มีงานหรือว่าผมว่างนะครับผมผมก็จะลงสัปดาห์ละสองคลิปนะครับผมหรือสามคลิปนะครับผมอ่าก็ขอตัวลาไปก่อนไทโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ